คลิปนี้นะคะจะพามาดูคาร์ซีทค่ะที่กำลังเป็นกระแสเลยว่า ต่อไปนี้เด็กต่ำกว่า 6 ขวบเนี่ยต้องนั่งคาร์ซีทเพราะฉะนั้นเรามาทำความรู้จักกันค่ะว่าคาร์ซีทมีกี่ประเภทอันที่
มาดู
1 เลยค่ะเป็นแบบกระเช้านะคะ อันนี้คือแนะนำเลยว่าใช้ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลเลยค่ะ ก็พอเอาน้องนั่งเนาะแล้วก็หิ้วได้เลยค่ะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเวลาติดตั้งนะคะ คือหันหน้าเข้าเบาะนะคะ ตัวนี้สำหรับแรกเกิดจนถึง 2 ขวบเลยค่ะ จะแนะนำว่าให้หันหน้าเข้าเบาะเนาะเพราะว่าเด็กในวัยนี้นะคะ กระดูกคอแล้วก็กระดูกสันหลังเนี่ยยังไม่แข็งแรงพอที่จะรับแรงกระแทกเวลารถเบรกค่ะ แบบที่2นะคะคือแบบหันหน้าไปทางหน้ารถค่ะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเด็กวัย2ถึง11 ขวบค่ะ แบบที่ 3 เป็นแบบผสมค่ะ คือหันทั้งเข้าเบาะก็ได้หรือว่าออกมาทางหน้ารถได้ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้แต่แรกเกิดจนถึง 6 ขวบเลย แต่แนะนำนิดนึงนะว่าเป็นคนที่แบบใช้คาร์ซีทตัวนึงแค่ 2-3 ปี เพราะว่ามันมีอายุการใช้งานของเขานะ ก็ลองดูตามความเหมาะสมค่ะ มาดูแบบที่ 4 กันเลย แบบ booster เนี่ยจะทำให้เหมือนเสริมให้เขานั่งเพื่อจะเตรียมพร้อมนั่งคาด belt เหมือนผู้ใหญ่เลยค่ะ แบบนี้นะคะสำหรับเด็กโตแล้วนะตั้งแต่ 4 ขวบจนถึง 12 ขวบ บางรุ่นก็จะเป็นเบาะนั่งเสริมอย่างนี้ บางรุ่นก็จะมีพนักพิง ดังนั้นเลือกคาร์ซีทที่เหมาะสมเพื่อความปลอดภัยของลูก ไม่ใช่เพื่อป้องกันตำรวจนะ